ที่หาเงินจากการทำ YouTube นะครับเดือนละ 100,000 เหรียญนะครับ มาดูกันนะครับว่าช่องนี้นะครับเขาทำ YouTube กันประมาณ 110,000นะครับ4,000 ดอลลาร์ประมาณ 3 ล้านบวกบวก YouTube โดยที่เราไม่ต้องแสดงใบหน้าและเราใช้ตัวของระบบ AI ที่เข้ามาสร้างวิดีโอให้กับในคลิปวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการเราใช้ระบบ AI เพื่อมาสร้างวิดีโอ ในส่วนของช่องนี้นะครับ ผมจะบอกว่าช่องนี้นะครับเขาเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของ motivation นะครับ motivation จะเป็นคลิปวิดีโอที่แรงมากก็เป็นคลิปวิดีโอที่ไม่มีวันตันนะครับ แล้วก็ไม่มีวันตาย คนดูวิดีโอนะครับมากที่สุดนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่ประมาณ 100,000ถึง 3 ล้านกว่าครั้งนะครับนั่นหมายความว่า 1 คลิปวิดีโอนะครับเขาจะสามารถสร้างกำไรได้อย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับ1วิวเท่ากับ 10 วิวนะครับนั่นหมายความว่า 10 เดือนเท่ากับ 1,000 วิวเนี่ยมันสามารถทำกำไรให้กับเขาเนี่ยนะครับได้ตลอดชีวิตแค่สร้างวิดีโอขึ้นมาเท่านั้นเองคนส่วนใหญ่จะไม่รู้นะครับว่าเราสามารถสร้างวิดีโอจากพวกนี้นะครับเราสร้างกันยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแล้วก็วิธีการขั้นตอนทุกอย่างแบบละเอียดให้ดังนั้นวิดีโอนี้นะครับบอกทุกขั้นตอนแล้วก็ทำให้คนนะครับดูวิดีโอนี้ให้จบเราก็จะเข้าใจว่าวิดีโอนี้มันสร้างขึ้นมาได้ยังไงบ้างแต่ในส่วนตรงนี้นะครับเราจะสร้างแบบนี้คล้ายๆกันนะครับเราสร้างยังไงบ้างนะครับเอาเป็นว่าผมคูณอยู่นี้นะครับมันเป็นอย่างสมมติว่า ยอดขึ้นมาอยู่ประมาณ1 ล้าน ครั้งนะครับต่อการดูผมจะคูณเป็น 0.01 นะครับมันเท่ากับว่า ใน 1 เดือนนั้นนะครับจบมานะครับมันก็จะได้อยู่ประมาณ 100,000 กว่านะครับแล้วก็ คลิปหนึ่งนะครับเขาจะสามารถทำกำไรได้นะครับจากคลิปต่อคลิปเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณ 10,000 ถึง 100,000 กว่าบาทนะครับต่อคลิปนะครับถ้ายังไม่รวมคลิปอีกประมาณเป็นร้อยกว่าคลิปนะครับผมเชื่อนะครับว่าตัวนี้มันก็สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยนะครับมีรายได้นะครับ 100,000นะครับถ้าคิดเฉลี่ยนะครับ 100,000เนี่ย 100,000ต่อเดือนนะครับ หาร 31 วัน ก็จะตกอยู่วันละพันกว่าเหรียญก็เท่ากับว่ายอดวิว 1,000 ต่อ 100 นะครับก็ประมาณนี้หรือประมาณ 1,000 ต่อ 500 นะครับคนส่วนใหญ่นะครับจะไม่รู้ว่าทำไมถึงมียอดวิวเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าคลิปที่เขาไปถ่ายเองนะครับคือเป็นคลิปที่แบบเอาเพจเอา footage อะไรมาใส่ก็ประมาณนี้อธิบายว่าขั้นตอนในส่วนของคลิปนี้เราจะทำยังไงให้มาแนวนี้แล้วก็คล้ายๆที่เขาทำมาแบบนี้ครับจุดเด่นในส่วนของคลิปนี้นะครับที่เรียกยอดวิวเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นผู้หญิงในผู้หญิงก็จะมีหน้าตาสดสวยนะครับแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่แบบโออาหรูหราแต่งตัวดูดีนะครับแล้วก็ผู้ชายก็ประมาณใส่สูทตรงนี้จะเน้น ถ้าเป็นความนิยมเห็นไหมความนิยมก็จะเป็นแนวแบบเป็นผู้หญิงซะมากกว่าเพราะว่าช่องนี้มันจะเป็นแนวเกี่ยวกับเรื่องของความรักซะส่วนใหญ่ครับมีเฉลี่ยให้เลยนะครับว่า ถ้าตรงนี้ประมาณ 1 ล้านนะครับ11 ล้าน 10 ล้านกว่าวิวนะครับ เขาสามารถทำกำไรเดือนหนึ่งต่อคลิป มันก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 กว่านะครับ ต่อวิดีโอนะครับ ที่เป็นจำนวนเงินนะครับ อย่างสมมติว่านี่ 65 ล้านก็นู่นแหละตีเฉลี่ยไปก็ประมาณพันวันละพันต่อ พันวิวต่อ 500 ถึง 1,000 บาทดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องจริงนะครับที่ คนส่วนใหญ่จะไม่รู้นะครับ ในเมืองไทยก็จะไม่รู้ว่าคลิปวิดีโอพวกนี้นะครับ มันทำขึ้นมาจากระบบ AI มันทำขึ้นมาจากการที่เราใช้ฟุตไอตัวของ footage นะครับ ทีนี้เราจะมาหา เกี่ยวกับ ข้อมูลที่เป็น เรื่องนะครับ ที่เราจะนำมาทำเป็นวิดีโอของเรานะครับ เรามาดูกันนะครับว่าช่องนี้มันเป็นช่อง motivation นะครับ ช่อง motivation ก็จะมีช่องที่ให้คำคมเรื่องของความรักนะครับคำคม สร้าง รักคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจนะ ก็มีหลากหลายอย่างนะครับ ที่เกี่ยวเรื่องของชีวิตนะครับ มันก็มีเป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นมาให้กับเราดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะอธิบายว่าเราจะเอา พวกนี้มาโดยที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์ได้ยังไงบ้างนะครับ สิ่งพวกนี้เราห้ามเอามาใช้นะครับ เพราะมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ ตัวหนังสือนะครับที่ อยู่ใน Google นะครับ ทุกอย่างมันมีลิขสิทธิ์หมดนะครับ ถ้าเราเอาไปทำเป็นวิดีโอ ก็เป็นดุนๆนะครับ ไปทำวิดีโอเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ พอติดลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ตอนเมื่อเราสร้างขึ้นมานะครับ YouTube จะตรวจสอบเราประมาณ 7 วันถึง 14 วันนะครับ เพื่ออนุมัติตอง AdSense มาทำให้เราเนี่ย มากรอกโค้ดลับนะครับ ใส่กับตัวของช่อง YouTube ของเราเพื่อทำให้เราเนี่ยได้เงินจาก YouTube ทุกๆเดือน ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ว่า เราจะหายังไงนะครับ อย่างเช่นเราไปหา ไอ้เจ้า ตัวของโอเดโค้ดก่อนนะครับ ผมก็ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมมา ดูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ผมมาที่นี่นะครับ Chat GPT นะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับ อุปกรณ์นะครับ ในการใช้การทำ YouTube นะครับ แน่นอนนะครับ มันก็ไม่ต่างไม่หนีไปไหนจาก Chat GPT อยู่แล้วนะครับ เพราะ Chat GPT นั้นเป็นแชทที่ผมสิทธิ์นะครับ ที่เป็นเหมือนกับ เครดิตนะครับ เราก็จะต้อง ก๊อปตัวของเครดิตไป แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะไม่ค่อยก๊อปตัวของเครดิตไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาที่นี่นะครับเป็น อันนี้ไม่ได้ใช้ละครับ ออกก่อน ทีนี้มาที่ ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า ElevenLabs นะครับ 11 เป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น AI Text to Speech นะครับ เป็นเหมือนกับ ข้อมูลที่เราสามารถเอามาใช้แล้วก็มาวาง Text to Speech ได้เลยนะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ใครยังไม่ได้ดูตัวของวิดีโอ ElevenLabs นะครับ ElevenLabs ก็จะให้เราใช้อยู่ประมาณ 100 เครดิตนะครับไม่ใช่ 10,000 เครดิต ในการสร้างสคริปต์เสียงขึ้นมานะครับ 1 อย่างนะครับ แต่ละครั้งที่เราใส่ไป ใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็เข้าไปดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของฟังก์ชันที่เรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีตัวของสนทนา short นะครับ cover นะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดีย ของพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับ เนื้อหาที่เป็นข้อมูลนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะ feed มาตรงนี้นะครับ มาแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ มาตรงนี้แล้วครับ ผมมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็ก๊อปนี่ระวังนะครับ พอก๊อปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เครดิตที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็อยู่ประมาณ 7,500 เครดิตนะครับ ที่ให้ใช้ฟรี แต่ต้องบอกก่อนนะครับ สิ่งที่ผมมาบอกให้กับทุกคนนะครับ มันสามารถใช้งานได้จริงและมันสามารถผ่านกฎได้ทุกคนนะครับตามตัวของการใช้ ElevenLabs ผมใช้มาประมาณ 20 ตัวนะครับ ที่ ขวนขวายหามาทุกอย่างนะครับ เพื่อจะทำให้ทุกคนใช้ได้ตามที่ ต้องการเดินตามรอยที่ผมบอกให้คำแนะนำที่ผมบอกทุกอย่างนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ หลังจากนั้นผมวางสคริปต์นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการ render ไฟล์นะครับ ให้มัน render ไฟล์ก่อนนะครับ การ render ไฟล์ก็ใช้เวลาประมาณ หลายนาทีอยู่นะครับ ในการ render ไฟล์นะครับผมกดนะครับ พอผมกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการ render ไฟล์ก็ต้องรอ โอเคนะครับ ทีนี้ได้แล้วนะครับ ผมก็จะ ทีนี้ได้แล้วนะครับ ก็ผมก็จะมาตรงที่เป็น ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวของ AI นะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะไม่ออกมาให้กับ คุณเลยนะครับ อย่างตัวของ YouTube ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีให้กับเราเอาไปใช้งานนะครับ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ที่จะมาใช้งานพวกนี้นะครับ ผมยังไม่ได้มารีวิวให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับ ตอนนี้จะเป็นคีย์สำคัญที่สุดนะครับ จากการที่เราใช้งานคือเราพิมพ์แค่ one love นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้กับเราเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นทำไงต่อนะครับ ผมก็จะทำการ กดตรงนี้นะครับ ทีนี้ทำไงต่อนะครับ ก็ทำการ ดาวน์โหลดนะครับ ผมจะทำอยู่ประมาณสัก 2-3 อย่างพอนะครับ ผมจะไม่ทำเยอะนะครับ แล้วก็มาดูต่อนะครับ อันไหนที่มันโอเคอันนี้นะครับ ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ อันไหนไม่รู้แล้วครับ เพราะว่าผมก็จะต้องดาวน์โหลดให้กับทุกคนได้ดูครับ ลองไปทำดูนะครับ สมัยนี้ก็สามารถจัดต่อใน Canva ได้นะครับ ดึงจากนี่ไปแล้วก็เปิดในส่วนของ Canva ได้นะครับ ถ้าเป็น ดึงจาก Canva นะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ ทำได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ มันลิงก์กันหมดเลยนะครับ มันสามารถลิงก์กันได้ทั้งหมดเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยนะครับ จากนั้นทำไงต่อนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบว่า เราจะทำ แตกต่างหน่อยนึงก็คือ ตัวนี้มาครับ เราก็แค่ต่อวิดีโอแล้วก็ใส่พวก transition ลงไปนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ สุดท้ายละเดี๋ยวผมจะทำต่อนะครับ แล้วทีนี้นะครับ นะ มาในต่อนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมจะมาพิมพ์ต่อนะครับว่าเป็น ผมก็จะพิมพ์ที่นี้นะครับ เป็น ชิปเกิลนะครับ จากนั้น ให้มาที่นี่นะครับ เหมือนเดิมครับก็เพจครับ ประมาณนี้ ก็จะ เลือกรูปที่เราจะต้องการนะครับ ก็ใส่ลงมานะครับ เพราะว่าเราจะต้องสร้างวิดีโอที่มันมีจุดเด่น ให้คนเนี่ยสนใจคลิกเข้ามาก่อนนะครับ ถึงจะได้ดูแล้วก็ดึงคนให้ดูวิดีโอเราจนจบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะมาที่ ElevenLabs เหมือนเดิมนะครับ ElevenLabs ครับ โอเคผมดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปที่ไหนนะครับ ผมก็จะเอา ตัวของ ElevenLabs นะครับลากเข้ามาก่อนนะครับ พอเราลาก ElevenLabs มานะครับ ที่เป็นตัว <coughs> พากย์เสียงนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะมาตรงที่ นี่อีกรอบนึงนะครับ เป็นเสียงนะครับ มันก็จะมีเสียงที่ใส่ได้นะครับ กับใส่ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ค่อยมั่นใจสักเสียงพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ เสียงพวกนี้มันก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็จะเอาเสียงพวกนี้นะครับ มาใส่ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปหาเสียงจากที่อื่นมาใส่ ก็จะดีกว่านะ ทีนี้ไปไหนต่อนะครับ ก็จะเป็นตัวของวิดีโอนะครับ วิดีโอ ลากเข้ามาใส่นะครับ พอเราลากมาใส่เสร็จปุ๊บนะครับ ทำไงต่อนะครับ ก็จะ ทำการลากเด็กผู้หญิงลงมานะครับ ก็จะตัดออกนะครับ ทีนี้ผมตัดออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ลบออกนะครับ แล้วก็เอานี้มาต่อกันอีกต่อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัดออกนะครับ พอเราตัดออกเสร็จเรียบร้อย ไปที่ไหนต่อนะครับ ก็จะเป็น อันนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัดออกนะครับ ประมาณนี้ ถ้า อันนี้มานะครับ ดึงมาประมาณนี้แล้วก็ตัดออกนะครับ ตัดออกละ หลังจากนั้นผมก็จะย้ายเจ้านี่มาไว้ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะกดเพจนะฮะ โอเค ทีนี้ได้แล้วนะครับ ผม จะทำไงต่อนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ transition นะครับ แต่ว่า transition พวกนี้มันจะเป็น transition แบบ Pro นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะใส่พวก transition พวกนี้ ลงไปนะครับ เราก็จะใช้ตัวของ พวกนี้ลงมานะครับ มันก็จะทำให้ เขา มี มิติขึ้นนะครับ ลองเทสดูนะครับ จากนั้นทำไงต่อนะครับ เปลี่ยนเป็น transition นะ ถ้าเป็นตัวโปรมันจะโหลดไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องใส่อันนี้เข้าไป โอเค แล้วก็ให้มันยุบลงมาหน่อยนึงโอเค โอเคนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการที่เราทำ YouTube พวกนี้นะครับ เราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมาย แค่เราไม่รู้ ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้บอกมาสอนให้กับคุณได้เข้าใจว่า ถ้าเราทำวิดีโอ YouTube แบบ AI มันทำยังไง แล้วมันทำให้ เรานั้นได้เงินจากการทำ YouTube พวกนี้ เยอะๆ มันทำได้ยังไงบ้างครับ มันอยู่ที่ว่าเทคนิค skill ในการตัดต่อวิดีโอของคุณเท่านั้นเองครับ ถ้าคุณใส่เทคนิค skill ในการตัดต่อวิดีโอของคุณเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับ มันก็สามารถปรับใช้ ทำให้ วิดีโอแล้วก็จบแล้วนะครับในการใช้งานครับ แล้วก็ต่อไปนะครับทำไงต่อนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรนะครับ สอนนะครับ สอนอัตโนมัติจะมีภาษาให้เราใช้งานนะครับ แต่คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะ เพราะว่าผมจะทำให้คุณดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ บรรยายเครื่องเอา ก็เสร็จแล้วนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ถ้าจะเป็นตัวของ ส่วนนะครับ คือเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอหน้าตาเป็น แบบนี้นะครับ คลิปวิดีโอก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับทำยังไงนะครับ เราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ เราจะทำอย่างนี้ ให้มันลากมาชนตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แป๊บนึงนะ เสร็จละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งานนะครับ ทีนี้เราจะมาทำในสัดส่วนของ ช็อตนะครับ ที่เราสามารถเอาไปใส่ใน TikTok ได้นะครับ แล้วก็ใส่ใน YouTube ได้ YouTube Short นะครับ Facebook นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้นะครับ ทีนี้เรามากดเพจอีกรอบนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้มาที่นี่อีกรอบนึงนะครับ เราจะขยายให้มัน ดูแบบ สะดุดตานิดนึงนะครับ เพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้ขยายมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็ขยายนะครับ นี่ ประมาณนี้ อันนี้ก็ขยายครับ ก็ทำแค่นี้ครับ เราก็สามารถที่จะ ปรับสีมันปรับไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องจ่ายตังค์นะครับ ถึงจะปรับได้นะครับ ปรับสี สีปรับไม่ได้นะครับ แก้ไข อ๋อ ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ โทนสีนะ ความเข้ม ประมาณนี้ครับ อยู่ที่เราสามารถปรับยังไงให้มันโอเค เราสามารถปรับยังไงให้มันดูดีก็เท่านั้นเองครับ อย่างตรงนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ โอลีมันได้ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็ปรับประมาณนี้แหละ มันอยู่ที่ว่าเราปรับได้แค่ไหนครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ปรับ ตอนสีมัน ลดลงให้มันซีดนิดนึง โอเค เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะไปหา ซาวเสียงนะครับ ที่มันเป็นซาวเสียงที่เราสามารถ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ มันใช้ได้ ก็คือแนะนำตัวของเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ เราใช้ งานอยู่นะครับ ก็เข้ามาใช้งานได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีประมาณนี้ เราโหลดนี้ออกไปนะครับ ปีนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นไปไหนต่อนะครับ ก็ลากมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ครับ ตัดออกนะครับ ก็เท่านี้ครับ มันอยู่ที่ว่าเราสามารถจัดแจงตรงนี้ได้ยังไง แล้วก็ เราสามารถ ดึงไอ้รูปไอ้เจ้านี่ขึ้นมา แล้วก็ ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จัดแจงมาอย่างนี้เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ พอทีนี้นะครับ เราก็มาคลิก ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็จบละนะครับ ในการที่เรา ทำเกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอที่มันสามารถ ทำคล้ายกันแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็สรุปกันนะครับว่าเราใช้ตัวของแพลตฟอร์มอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวของ ซอฟต์แวร์ครับที่เป็นซาวเสียงนะครับ ที่ผมมีให้นะครับ ก็ประมาณนี้ ดาวน์โหลดใต้ description ผมนะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ไว้ให้กับทุกคนเอาไปใช้งานกันนะ แล้วก็ Pixabay นะครับ เป็น ซอฟต์แวร์เป็น วิดีโอสต็อกฟรีนะครับ เราก็สามารถเอาพวกนี้ไปใช้ได้ ก็ลองมาหัดเล่นดูนะครับ มันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ ทุกคนแล้วก็ Chat GPT นะครับ ใครยังไม่รู้นะครับ Chat GPT คืออะไรนะครับ ก็ไปหาดูในช่อง YouTube ผม e v Lab นะครับ เดี๋ยวก็เอาไปใส่ใต้ description ให้ก็แล้วกันนะครับ ใต้ลิงก์ description ผมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ ข้อดีของมันก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถได้ใช้งานมันในรูปแบบฟรี แต่ในรูปแบบฟรี ซึ่งมันให้อยู่ที่ประมาณ 10,000 เครดิตนะครับ ในการใช้ฟรี แต่พอเวลาเราดาวน์โหลดออกไปนะครับ ไปใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ มันไม่สามารถที่ใช้ได้นะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเราจะต้องซื้อ ตัวของเจ้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ มันจะทำให้เรามีตัวของใบ certificate เพื่อเอาไปยืนยัน ใน YouTube นะครับ พอเวลา YouTube เขาเรียกร้องลิขสิทธิ์มานะครับ เราจะต้องมีใบนี้ไปแนบ นะครับ เพื่อขอเปิดเกี่ยวกับการสร้างรายได้นะครับ โดยการใช้ test ของ AI นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็สรุปแล้วนะครับว่าเราใช้ส่วนโปรแกรม ElevenLabs นะครับ แล้วก็ Chat GPT นะครับ แล้วก็ Pixabay นะครับ ที่เป็นรูปภาพนะครับในการใช้งาน ตัวของซาวเสียงนะครับ ตัวนี้ก็มาสามารถมาโหลดเอามาใช้งานได้นะครับ สรุปตัวนี้นะครับก็ เวลาเราทำนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ตัวของวิดีโอพวกนี้นะครับ แค่รู้ว่าวิดีโอมันใช้ footage แบบไหน ก็เท่านั้นเองนะครับ กับ footage นี้นะครับ ก็จะ เป็น footage แบบ แนวที่ footage แบบแนวที่แบบเราสามารถเอาไปใช้ได้ แล้วก็ key สำคัญของมันนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นเทคนะครับ ถ้าคุณใส่เทคไม่ได้นะครับ ใส่เทคไม่เป็น มันก็ไม่สามารถทำให้วิดีโอของคุณวิ่ง แล้วมียอด รายได้แบบนี้ได้นะครับ เพราะมันมีส่วนสำคัญในการทำ SEO ของ YouTube SEO ใน TikTok นะครับ SEO ใน แพลตฟอร์มหลากหลายอย่างนะครับ ที่เราจะต้องเอามันมาใช้งานให้เกิดประโยชน์นะ สรุปแล้วนะครับ ช่องนี้นะครับที่สามารถทำให้คุณนี้มีกำไรได้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าคุณทำเป็นนั่นเอง เพราะ keyframe นี้มันสื่อถึงเรื่องของค่านิยมความรักนะครับ ค่านิยมเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่เขาใช้ชีวิตประจำวัน และก็ถ่ายทอดออกมาเป็น footage มาต่อกัน แล้วก็เล่าเรื่องราวลงไปก็เท่านั้นเองในการที่เราสอนทำให้คุณการใช้ตัวของ CapCut ในการตัดต่อวิดีโอแบบซอฟต์แวร์ AI นะครับ แล้วก็ตัดต่อแบบ footage ตอนต่อไปผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อวิดีโอแบบ footage ที่มันดีกว่านี้แล้วก็เจ๋งกว่านี้ให้กับทุกคนในการใช้ แล้วก็ลิงก์ description ของผมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานแคปลืมนะครับ ก็จะให้กับทุกคนมากดไลค์กดแชร์นะครับ ในช่อง YouTube ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องที่มาแนะนำแบ่งปันวิธีการในการหาเงิน จะเป็นช่องเกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำการหาเงินให้กับทุกคนนะครับได้ลองเอาไปใช้ทำตามดู ถ้าติดตรงไหนก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอผมไว้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามให้กับทุกคนเข้าใจนะครับ ว่าสิ่งที่ผมมาสอนและก็มาแบ่งปันให้ทุกคนนั้นมันสามารถทำได้จริง ถ้าคุณตั้งใจทำจริงๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอ